ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ราศีต่อไปเป็นราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงจะเป็นยังไงไปฟังกันนะครับ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด เอ่อ สิบหก กันยายนของทุกปีนะครับ ส่วนลัคนาตามเวลาตกฟากนะครับ ดวง ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ ดวงดูจากมุมดาวโยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับ โดยเฉพาะ ครึ่งปีแรกของปี หกเก้า ดาวพฤหัสอยู่ลาภะเนี่ยนะครับ ก็โดดเด่นนะครับ ถือว่าโชคดีได้สิงหเกณฑ์นะครับ นอกจากนี้ช่วงตุลาถึง ตลอดจนสิ้นปีเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาก็ถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นนะครับ ดวงพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ ค่อนข้างจะโชคดีมากเลยทีเดียวนะครับ โชคดีหลายจุดนะครับ จุดที่ ช่วงต้นปีนะครับ เนื่องจาก ดาวคู่มิตรใหญ่เสาร์กับราหูเล็งลัคนานะครับ เป็นมุมปะทะขัดแย้งนะครับ ถ้าเสาราหู ใครเดิมเสียเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ แต่ถ้าดาวดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นสีก็มีโอกาสโชคดีจากมิตรสหายหรือผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของดาวนะครับ ดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับ ส่วนดาวมฤตยูอยู่เรือนกัมมะก็ค่อนข้างจะเป็นแรงกดดันนะครับเป็นสิบกับลัคนาเรื่องการงานนะครับ มีเหตุพลิกผันเปลี่ยนแปลงเยอะเลยทีเดียวนะครับ หลังจาก สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้วดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาจรเข้ามรณะอริมรณะก็แปลว่าดวงดีขึ้นนะครับ จากที่เคยเหน็ดเหนื่อยเคยมีปัญหาเคยมีความเครียดนะ ก็ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคก็ค่อยๆหมดไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่าดวงดีนะ ดีมีความสุขนะครับ มาวิเคราะห์ดาวใหญ่กันนะครับมฤตยูจรอยู่เรือนกัมมะเนี่ยนะครับนะถ้าสัมพันธ์ดีกับดาวพฤหัสดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็ทำให้การงานมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมของใครเนี่ยนะครับ ดาวมฤตยูสัมพันธ์โยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับ เป็นทำมุมโยกเกณฑ์ร้ายคือก็คือ ในมุมเอ่อเป็นหนึ่งเป็นสี่ เจ็ด เป็นสิบนะกับดาวมฤตยูนะครับ ก็อาจจะทำให้การงานค่อนข้างจะมีปัญหาหนักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะถ้าดาวมฤตยูเดิมของใครอยู่อริมรณะวินาศจรมาเป็นกาลีเอ่อโทษทีนะครับ ไม่ได้ ดาวมฤตยูไม่มีทักษะนะครับ นะเมื่อจรเข้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับ ก็ทำให้การงานมีการเปลี่ยนแปลงเป็นทางที่เสียหายนะครับ มีเรื่องเหน็ดเหนื่อยนะ การงานมีปัญหาเยอะ บางคนก็มีการเปลี่ยนแปลง ย้ายงานออกจากงานเปลี่ยนอาชีพนะครับ แต่ มาดู ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ ตัวนี้เป็นดาวตัวปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริจรเข้าปัตตนินะครับในที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะสร้างปัญหาให้ชาวสิงห์พอสมควรนะครับเกี่ยวกับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ อาจจะมีเรื่องระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหรือมีปัญหา เรื่องการงานนะ หลังสิบสองหลังสิบสามกุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับดาวเสาร์อริเข้ามรณะก็โชคดีนะครับชีวิตเริ่มปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับ ส่วนดาวราหูดาวปัตตนิจรเข้าเรือนปัตตนิจริงๆแล้วดาวราหูไม่ได้ให้โทษเท่าไหร่กับชาวสิงห์นะครับเนื่องจากดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับจรมาเป็นเกษตรด้วยนะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักนะยิ่งราหูจรมาเป็นสีก็มีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับ ยกเว้นแต่ดาวราหูใครเดิมอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีนะจรมาทับดาวพุธคู่ศัตรูเนี่ยก็อาจจะทำให้มีเรื่องระหองระแหงกับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ ดาว เหมือนเหรียญสองด้านนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ของดวงดาวนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับจะ ทายดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หลังยี่สิบสองพฤศจิกายนไปแล้วดาวราหู เจ้าเรือนปัตตนิจรเข้ามรณะเนี่ยนะครับก็ถือว่าจริงๆราหูดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับเข้ามรณะไปก็อาจจะหมายถึง คู่ค้าหุ้นส่วนอาจจะที่เคยคบหาสมาคมกันก็อาจจะมีการแยกย้ายกันไปหรือเลิกค้าขายกันนะครับ ส่วนคู่ครองคนรักบางคนก็อาจจะถ้ามีบางคู่นะครับ คู่ครองอาจจะมีเหตุให้พลัดพรากจากกันเช่นคู่ครองต้องมีเรื่องจำเป็นต้องเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะครับ หรืองานที่ทำต้องเดินทางไกลบ่อยเป็นต้นนะครับ หรือคู่ครองเจ็บป่วยหรือสูญเสียก็ได้นะครับปัตตนิมรณะนะ โอเค มาดูดาวพฤหัสต่อนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะกับเจ้าเรือนมรณะนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ถึงสามสิบพฤษภาเนี่ยนะครับพฤหัสลาภะได้สิงหเกณฑ์ลาภะแปลว่าโชคลาภรายได้หรือหรือเพื่อนนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ปุตตะลาภะก็แปลว่าโชคดีจากการเสี่ยงโชคจากการเล่นหุ้นจากลูกหลานบริวารนะครับการเก็งกำไรมีโอกาสโชคดีนะครับ ในความหมายของดาวเจ้าเรือนมรณะสำหรับคนที่อาจจะโชคร้ายจากดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ ดาวพฤหัสมันอยู่สองเรือนเพราะฉะนั้นต้อง ทายทั้งด้านดีและด้านร้ายเหมือนกันนะครับและอีกอย่างทายดีอย่างเดียวไม่ได้แน่นอนเพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ สำหรับราศีสัตว์บกนะครับเมษพฤษภสิงห์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวคาดร้ายของชาวราศีสัตว์บกเหมือนกันนะครับ อาจจะถ่ายไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะครับนะก็ขอ ถ่ายไปตามความรู้ที่เคยเรียนมานะครับจะถ่ายเพื่อเอาเรตติ้งอย่างเดียวนะเพื่อ เอาใจท่านผู้ฟังอย่างเดียวก็ ทำไม่เป็นนะครับ นะผมเป็นคนค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับ โอเคนะก็ถือว่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของดาวเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าดาวพฤหัสของใครจรมาเป็นสีนะทับดาวคู่มิตรนะก็มีโอกาส โชคดีนะโชคลาภโดดเด่นนะครับ บางคน อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับมีโอกาสฟุกๆถูกรางวัลใหญ่นะครับ โอเค แต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมอยู่อริมรณะวินาศหรือจรเป็นกาลีก็อย่าไปหวังโชคลาภมากนะครับนะก็อาจจะ มีทำให้ผิดพลาดเสียหายขึ้นมาได้นะครับ ดาวพฤหัสจร สาม ราศีนะครับนะ ตั้งแต่ ต้นปีถึงสามสิบพฤษภาอยู่ลาภะนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาถึงสิบเก้าตุลาดาวพฤหัสจรเข้าเรือนวินาศนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดาวศุภเคราะห์เมื่อจรอยู่เรือนวินาศเนี่ยนะครับ ปุตตะวินาศก็ระวังกันได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับ หรือการลงทุนก็ได้นะครับ หรือได้รับแรงกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ในด้านดีก็มีนะครับเนื่องจากดาวมันเป็นมหาอุดนะครับอาจจะได้รับการสนับสนุนแบบลับๆจากผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีอำนาจนะทำให้เราประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ นอกจากนี้หมายถึงดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับมรณะเข้าวินาศนะครับก็ระวังสุขภาพของตัวเองหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะครับนอกจากนี้ดาวพฤหัสก็ยังหมายถึงสถาบันการเงินนะครับใครเป็นหนี้สินสถาบันการเงินไฟแนนซ์ธนาคารนะครับก็มีโอกาสได้รับ แรงกดดันนะจากสถาบันการเงินเหมือนกันการทวงหนี้นะครับ ยี่สิบ ตุลาคมถึง แปด กุมภาพันธ์เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาดาวพฤหัสคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับยิ่งดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีจะโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มิตรสหายเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศบ่อยนะครับ ลูกหลานบริวารก็ได้มาพึ่งพาอาศัยนะครับก็เรียกว่าดาวบุญบารมีมาทับลัคนานะครับก็ทำให้เป็นคนที่ผู้คนเคารพนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ไปดู ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับใครสนใจดูดวงก็จัดโปรลดครึ่งราคานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอดไลน์เข้ามาที่ แอทไซน์ นัท astro นะครับ ขึ้นตัวใน แอทไซน์ นัท astro นะครับ เพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจนะครับการดูดวงแบบนี้ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะครับ เนื่องจากเป็นการดูจากภาพรวมไม่รู้จักดวงกำเนิดไม่รู้จักทักษะกำเนิดนะครับตัวไหนเป็นสีตัวไหนเป็นกาลีนะครับ นอกจากนี้ตัวประกอบอื่นๆยังมีอีกเยอะนะครับอย่างเช่นดาวนวางขาดหรือเป็นดาวที่เข้มแข็งไหมนะครับวรโคตนวางหรือเป็นดาวนวางขาดนะครับก็อาจจะ เป็นคนละเรื่องกันนะครับอย่างดาวเป็นสีกับกาลีเนี่ยนะครับสีแปลว่าความดีงามนะครับกาลีก็สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่นะครับ เพราะฉะนั้นดาวทุกดวงนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบและสภาพแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับเชื่ออย่างมีเหตุมีผลนะครับ อย่าไปเชื่องมงายมาก เราชาวพุทธต้องผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ โอเคไปดูเรื่องการงานนะครับดาวมฤตยูจรอยู่เรือนการงานนี่ครับ อย่างที่พูดไว้แต่แรกนะครับถ้าสัมพันธ์ดีกับดาวพฤหัสในการงานดีมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้ดาวพระศุกร์ดาวการงานจรดีเกือบทั้งปีโดยภาพรวมก็ถือว่าการงานดีแปด เอ่อ เจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับจะมีปัญหาบ้าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกลางกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับ บางคนจะโชคดีเกี่ยวกับคู่ค้าหุ้นส่วนรายใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือให้สนับสนุนธุรกิจการงานให้เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ก็ จากดาวคู่มิตรใหญ่นะครับเสาร์กับราหูเล็งลัคนานะครับ ต้อง ถ่ายเป็นจุดๆไปนะครับส่วนด้านที่เสียก็ไปดูดาวการงานนะครับ ช่วง กลางธันวาคมถึงมีนาคมเนี่ยนะครับ การงานอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับเนื่องจากดาวการงานเนี่ยจรเข้าเรือนอริมรณะวินาศและจรไปเล็ง จรเข้าเรือนอริแล้วจรไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับและจรเข้าเรือนมรณะนะครับช่วงนี้การงาน แนวโน้มจะมีปัญหาให้แก้ไขนะครับ ต้องพยายามใช้ความอดทนและรอบคอบในการแก้ไขปัญหานะครับ ขอให้อดทน บางคนทนไม่ได้จะลาออกจากงานก็ได้นะครับหรือเลิกจากงานประจำออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็มีบางคนนะครับไม่ต้องกลัวนะ ชาวสิงห์เป็นคนเก่งแล้วบางคนออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวทำให้ฐานะร่ำรวยประสบความสำเร็จ มากมายนะครับ บางคนเป็นกิจ จาก เป็นมนุษย์เงินเดือนพอออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวทำให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเยอะแยะนะครับโดยเฉพาะเศรษฐีรุ่นเก่าเนี่ยนะครับเดิมเป็นลูกจ้างเขาแทบทั้งนั้นนะครับแทบจะร้อยทั้งร้อยนะครับ ชาวสิงห์เป็นคนเก่งฉลาดนะครับมีความเป็นผู้นำและแก้ไขปัญหาเก่งนะครับ นะ สู้สู้แล้วรวยนะครับชาวสิงห์เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีด้วยนะครับนะเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ การงานดีก็จะช่วงเมษายน จนถึงพฤษภาคมเนี่ยนะครับเนื่องจากดาวการงานสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยการงานดีมากนะครับการงานมั่นคงนะหยิบจับงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ มีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ การงานเจริญก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนการงานจะติดขัดและมีปัญหาอีกช่วงหนึ่งก็คือเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับดาวการงานจรเข้าเรือนวินาศนะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับช่วงนี้งานทับตัวและงานเข้า กระดุมพระแปลว่างานเข้ามาเยอะนะครับนอกจากนี้งานโยกหน้าลัคนาได้ปฐมเกณฑ์นะ งานดีจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้การงานก้าวหน้าติดต่อวิ่งเต้นต่างๆเจรจาค้าขายจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ มีการเข้ามามีงานเข้ามาเยอะนะจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับ ไปดูเรื่องการเงินนะครับ การเงินก็คล้ายกับการงานเช่นเดียวกันนะครับช่วงการงานมีปัญหาการเงินก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเจ้าของกิจการนะ แต่คนที่มีเงินเดือนกินก็อาจจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น แต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับคำทำนายอาจจะตรงสำหรับคนบางอาชีพเท่านั้นนะครับ เพราะคนกินเงินเดือนงานมีปัญหายังไงก็ได้รับรายได้เท่าเดิมนะครับส่วนเจ้าของกิจการนะหรือพวกเอาทำมาค้าขายเนี่ยงานมีปัญหาก็ทำให้การเงินมีปัญหาเหมือนกันแน่นอนนะครับ ช่วง ช่วงการเงินมีปัญหานะครับ พอมีเงินเข้ามาบางคนก็ไปใช้หนี้สินดาวการเงินเข้าอรินะครับเงินก็หายากนะครับเป็นช่วงที่ หาเงินยากหน่อยต้องใช้ความทรหดอดทนนะครับแต่พอได้เงินมาบางคนก็นำเก็บเงินไม่อยู่นะเพราะมีรายจ่ายเยอะนะครับดาวการเงินเข้ามรณะไปนะครับได้มาก็ใช้จ่ายไปแทบจะไม่มีเงินเก็บนะครับ บางแต่ถ้าคนรวยอยู่แล้วก็อาจจะไม่มีผลกระทบตรงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะพื้นฐานคนรวยก็คือมีเงินเก็บเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ก็คนรวยทุกของคนรวยก็คือระวังการถูกหลอกถูกโกงนะครับพอมีเงินเยอะนะ <laughs> ก็อยากรวยมากขึ้นอยากเอาเงินไปต่อเงินไปเล่นหุ้นเล่นการ เก็งกำไรนะครับเล่นคริปโตนะ โดยเฉพาะแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยนะนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเขาเล็งไว้เลยนะครับคนมีตังค์นะ ก็เสียหายกันเยอะนะครับบางคนหมดเป็นแสนเป็นล้านบางคนหลายสิบล้านก็มีนะครับ นะ และช่วงที่มีปัญหาอีกช่วงหนึ่งนะครับก็ระวังเรื่องเช็คเด้งระวังคดีความทางด้านการเงินนะครับนะ ในช่วงเดือนกุมภามีนาและช่วงสิงหาคมนะครับเนื่องจากดาว การเงินไปทับดาวราหูและก็ไปเล็งกับดาวราหูเนี่ยนะครับ ถ้าดาวพุธใครจรมาเป็นกาลีอาจจะมีถึงขั้นคดีความเลยก็ได้นะครับนะ ดาวพุธเดิมเป็นกาลีหรือจรมาเป็นกาลีนะครับไปทับหรือไปเล็งกับดาวราหูเนี่ยนะครับนะหรือดาวราหูเดิมในพื้นดวงเนี่ยนะครับก็มี มีเหตุให้เกิดคดีความหรือเอกสารผิดพลาดเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงการเงินดีมีความมั่นคงมีสภาพคล่องทางการเงินดีเนี่ยนะครับก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและสิงหาคมนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่นะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำการเงินมั่นคงรายได้ดีนะครับ แต่กลางเดือนสิงหาคมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ยการเงินดีมากนะครับนะเพราะดาวการเงินจะมาทับลัคนาของชาวสิงห์ก็ตั้งแต่เดือนสิงหานะ ต่อไปดาวการเงินก็เป็นเกษตรมหาอุดจรเข้าเรือนการเงินโอ้โหช่วงนี้แหละการเงินดีมากนะครับ จะดีตั้งแต่ คนราศีสิงห์นะครับ ตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยดีตลอดจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไปดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงกลางกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับชาวสิงห์จะเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังปัญหาความรักคู่ครองที่สุดนะครับ เพราะว่าถือว่าดวงพิทุบาทเรื่องคู่เหมือนกันนะครับ ทั้งเสาราหูเล็งลัคนานะ บางคู่อาจจะมีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างกันไปแล้วก็มีนะครับเพราะมันมาเล็ง เสาก็มาเล็ง สองสาม ปีมาแล้วนะครับ บางคนก็ไม่ถึงกับเลิกลาหย่าร้างแต่ก็มีการทะเลาะกันหนักนะเพราะมือที่สามนะครับเนื่องจาก มีดาวเข้ามา ลักษณะนี้นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังมือที่สามเข้ามาทำให้เกิดปัญหาครอบครัวนะครับปัญหาทะเลาะเบาะแว้งปัญหาหึงหวงนะครับ นะแต่คนโสดกับเนื้อหอมนะครับคนโสดอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องสับรางให้ดีก็แล้วกันนะครับนะเป็นช่วงเนื้อหอมเป็นที่นิยมชมชอบของเพศตรงข้ามนะครับ โดยเฉพาะ คนแก่หรือคนที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างเข้ามาเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะครับ ชาวสิงห์บางคนจะมีคนมารักพร้อมกันถึงสองคนนะครับช่วงนี้ก็ เลือกไม่ถูกสิครับ <laughs> แบบว่ารักพี่ก็เสียดายน้องนะครับ จะรักทั้งสองก็ปวดกะโหลกเลยนะครับนะอีลุงตุงนางนะต้องบริหารความรักให้ดีนะครับ หลังกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไปแล้วชีวิตรักชาวสิงห์เริ่มลงตัวนะครับ บางคนเลิกกับคนเก่าแล้วไป เจอคนใหม่แฮปปี้นะครับบางคู่ก็อาจจะมีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับยิ่งดาวราหูของใครจรมาเป็นสีเนี่ยนะครับ เพราะดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่แท้นะครับ คู่ของชาวสิงห์ก็จะประมาณนี้นะ คู่เนี่ยรักกันแบบหลงไหลคลั่งไคล้นะครับเนื่องจากดาวราหูนะดาวแห่งความลุ่มหลงความรักก็ระวังก็แล้วกันนะครับนะ ต้องตรวจสอบให้ดีว่าคนที่มาจีบมารักมาชอบเราเนี่ยนะครับเป็นโสดหรือเปล่านะครับมีคู่บางคนอาจจะมีคู่แล้วมาหลอกแล้วว่าเป็นคนโสดก็ได้นะครับ เป็นช่วงที่ต้องอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ครับ เพราะความรักเนี่ยทำให้คนตาบอดทำให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ แต่ชาว แต่ดาวราหูเนี่ยนะครับ ราหูเดิมของใครเป็นดาวที่ดีนะจรมาเป็นสีก็ถือว่าโชคดีมีเกณฑ์ได้พบรัก ได้ มีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานกันด้วยนะครับ แต่ถ้า ดาวราหูเดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีเนี่ยกลับเป็นคนละเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับ ปลายปีชาวสิงห์จะเป็นคนเนื้อหอมนะครับเป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีนะครับช่วงที่ดาวพฤหัสมาทับลัคนาได้โกมุตเกณฑ์เนี่ยนะครับใครๆก็อยากจะคบหาสมาคมเป็นที่นิยมของผู้หลักผู้ใหญ่นะให้การ ความรักใคร่ให้การช่วยเหลือนะแม้แต่เพศตรงข้ามก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่หลังพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไปแล้วชาวสิงห์บางคนอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักคู่ครองนะครับ หรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับดาวปัตตนิเข้ามรณะนะแปลว่าคู่มีเหตุให้ห่างเหิน หรือมีเหตุให้พลัดพรากจากกันก็ได้นะครับ บางคนคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพนะและอุบัติเหตุชาวสิงห์ส่วนใหญ่เป็นคนสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ มักจะเป็นคน แคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียวเหมือนสิงห์เจ้าป่านะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพเท่าไหร่นักยกเว้นผู้สูงวัยนะครับแต่ก็อย่าประมาทช่วงกลางมีนาคมถึงกลางเมษายนเนี่ยนะครับ ดาวตนุรักษ์เข้ามรณะไปทับกับดาวเสาร์อรินะช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ และก็อีกช่วงนะครับยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้าถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนานะ คนส่วนหมอดูส่วนใหญ่ก็บอกว่าดีทั้งนั้นนะครับดาวพฤหัสทับลัคนานะ นะ แต่ก็ดีจริงนะครับถ้าไม่เอาทักษะไม่เอาองค์ประกอบอื่นๆดูทายจรอย่างเดียวนี่ก็คือดีนะครับ นะแต่ถ้าดูพื้นดวงจากดาวพฤหัสเดิมอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมาเป็นกาลีมาทับลัคนาเนี่ยก็ถือว่า อันตรายนะครับเขาเรียกว่าดาวคาดของชาวราศีสัตว์บกนะครับปัสสวะชีโวนะ บางคนอาจจะ ได้รับความเดือดร้อนเสียหายเจ็บป่วย มีเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าใครมีดาวพฤหัสบดีเดิมดีนะครับหรือจรมาเป็นสีโชคดีมากนะครับมีความสุขความสมหวังแฮปปี้นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะครับ ดาวก็เหมือนเรียนสองด้านนะครับผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกนะครับมันจะออกด้านบวกหรือลบก็เป็นไปได้ทั้งนั้นอยู่กับเหตุกับปัจจัยสภาพแวดล้อมของทางโหราศาสตร์นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับสนใจดูดวงก็แอดไลน์เข้ามานะครับเพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ บางคนประหยัดเงินไม่ยอมลงทุนดูดวงนะครับฟังแต่ YouTube อย่างเดียวนะครับไปเชื่อหมอดูเจ๊งเป็นแสนเป็นล้านก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะหมอดูส่วนใหญ่มักจะ พูดด้านดีอย่างเดียวนะครับก็ไม่ค่อยพูดด้าน โดยเฉพาะใน YouTube นะครับพูดด้านเสียนะกลัวเสียเครดิตกลัวผู้ติดตามลดลงนะครับ แต่ผมนี่ พูด ทั้งสองด้านนะครับ นะก็ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วกันไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขทุกคนกันนะครับสวัสดีครับ